สวัสดีครับนะครับขอยินดีทุกคนเข้ามาเปิดคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นการเก็บเงินและบอกว่าเงินออกอย่างไรนะครับส่วนมากนี่คือ คุยกันไว้ก่อนนี่คือการพยากรณ์ของผมเท่านั้นนะครับถ้าใครจะแบ่งเรื่องราวแบบนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่ตัวท่านเองครับมาเรามาดูการเก็บเงินของราศีมังกรในปีนี้ดูครับ ปัญหาผมจะบอกถึงปัญหาที่เราจะได้พบเจอแล้วก็ การวิธีการเก็บเงินดีกว่านะครับนี่ต้องขอย้ำเลยว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ เป็นการพยากรณ์ของผมเท่านั้นนะครับ มาดูครับ ส่วนเรื่อง เรื่องแรกนะครับที่จะอู้กันไปภาคข้างบนก็คือการ ที่เราจะเสีย เขาเรียกว่าเสียเงินออกมาจากทางไหนนะครับอ๋อราศีมังกรครับในปีนี้ครับผมบอกได้เลยว่าคุณจะชอบล้านลานะครับ ล้านลาไปนะครับการเงินการทองของคุณนะฮะถึงแม้ว่าหาได้เท่าไหร่คุณจะส่วนมากจะใช้จ่ายในการซื้อความสนุกของคุณสักมากกว่าเลยนะครับ อันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเออถ้าถ้าเราเก็บไว้มันก็จะดีนะเพื่อคุณไปไปล้านลาเกินไปอ่ะนะเงินมันจะหายไปตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าเออซื้อความสุขซื้อซื้อได้แต่ส่วนมากมันจะออกไปถามว่าไปเที่ยวไม่ได้เลยเหรอได้ครับไปทำอะไรอย่างก็ได้ผมบอกแค่ว่า เงินส่วนมากของคุณจะออกไปทางท่องเที่ยว ซื้อความสุขส่วนตัวซื้อของกับตัวเองครับส่วนไอ้หนี้สินเนี่ยช่างมันเถอะนะแต่ส่วนมากจะใช้จ่ายไปทางด้านนี้ค่อนข้างสูงภายในปีนี้นะครับ อ่าแล้วมาดูอีกทีนะครับแล้วก็อีกอันนึงครับอย่างที่ผมบอกไปคล้ายคลึงกันเลยนะคุณจะใช้ซื้อของที่คุณชอบนะไปท่องเที่ยวปั๊บอยากจะได้กระเป๋าดีๆสักหน่อยนึงเวลาไปไหนยกตัวอย่างง่ายๆครับเวลาคุณไปเที่ยวหรือว่าอยากจะเดินทาง ก็ต้องมีเต็นท์เอ่ยก็ต้องมีอะไรเอ่ยอยากจะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆนานาผ้าพันคอเอ่ย ไปเที่ยวที่อื่นไปยกตัวอย่างนะถ้าเปิดประเทศเออถ้าประเทศมันเปิดอ่ะคุณอาจจะไปเที่ยวจะซื้อพอบรองเท้าอย่างเสื้อกานะครับจะซื้อความสุขด้วยตัวเองเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมขอบอกว่าวิเคราะห์เรื่องการเงินหน่อยนะครับผมมาเรามาดูวิธีการเก็บเงินของราศีนี้ดูครับ ขอสามวิธีนะ วิธีที่หนึ่งครับการเก็บเงินโดยสิ่งที่ตัวเองแบบค่อนข้างที่จะลืมไปเลย ผมบอกว่าแบบลืมไปเลยยังไงเช่นยกตัวอย่างครับ วิทยาศาสตร์นะนี่ขอวิทยาศาสตร์เลยก็คือเปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่งครับแล้วคุณก็ บัญชีนั้นไม่ต้องมีเขาเรียกว่าถอนเงินได้ ฝากไว้อย่างเดียวเลยครับฝากไว้อย่างเดียวเลยฝากไว้อย่างเดียวเลยนะครับอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งแล้วลืมไปเลย แยกสมมติธนาคารออกแยกบัญชีนั้นห้ามมี เอ ที เอ็ม ห้ามมีไอ้อย่างนี้มันสามารถถอนเงินได้ครับนั่นก็คือการฝากเงินแบบนี้ มันก็เป็นไปได้ครับขออีกวิธีหนึ่งนะรวดเร็วอีกวิธีหนึ่งครับอ่า ครับอ่าเขาเรียกว่าราศีนี้นะครับ ฝากญาติผู้ใหญ่ครับ อ่า ฝากญาติผู้ใหญ่ นะเงินทองจะได้เก็บมาเป็นกำเป็นกำเป็นก้อนหน่อยฝากผู้ใหญ่ครับเช่นยกตัวอย่างฝากอย่างไรครับอาจจะ ฝากขึ้นไปฝากแม่ จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นขึ้นไปฝากญาติผู้ใหญ่ก็คืออุ้งไงว่าผมฝากฝากพ่อฝากแม่ฮะดีที่สุดครับถ้าจะไปฝากญาติที่มันไกลตัวเกินไปมันก็คงจะแย่ซึ่งถ้าหากไว้ฝากถ้าเป็นเขาเรียกว่าภาษาผมใช้ว่าภาษาอะมันเป็นประสบการณ์ผมดีกว่าถ้าเมื่อใดผมได้ทำงานมาครับได้เงินมาสักนิดสักหน่อยก็ตามผมจะแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่นิดนึงครับแล้วก็เงินท่านก็จะฟอกขึ้นมาเงินท่านมันก็จะเหมือนกับเงินขวัญถุงนะครับแต่รอบนี้เราไปฝากคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่เห็นเราทำงานปุ๊บได้เงินปุ๊บมันก็ชื่นใจบอกค่อยเครียดครับถ้าใครพ่อแม่ยังแก่อยู่หรือว่าอย่างสักนิดสักหน่อยก็ยังดีครับฝากเดือนสักห้าร้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้อายกตัวอย่างนะครับมันก็เป็นไปได้ที่ จิตวิทยาหรือว่า เรามาหันเนาะมันของลับตาไงอันมันอาจจะเป็นผลบุญที่เข้ามาเสริมตรงนี้เขาก็ได้ครับฝากพ่อฝากแม่ครับผม และอีกประเภทหนึ่งนะครับอันนี้คืออุ้งไงว่าอยู่แน่นอนนะ อยู่แน่นอนอ่ะ เอาตรงนี้ดีกว่านะครับมาใช้สายซับเออใช้สายซับ การเก็บเงินแบบปันผลครับนะ บางครั้งคุณค่อนข้างที่จะไปฝากเงินที่อื่นแล้วแบบมันบ่ค่อยได้มาผมขอแนะนำการฝากเงินแบบนี้ครับ ผมขอใช้คำว่าสลากออมสินครับ นะอันนี้ต้องขอบอกไว้ว่าเออ ทำไมต้องฝากอย่างนั้นครับฝากสลากออมสินซึ่ง กระบวนการมันจะเป็นแบบนี้ครับผมเล่าให้ฟังเขาไปธนาคารออมสินนะนี่คือไม่ได้สปอนเซอร์อย่างเลยนะก็ไปซื้อสลากครับแล้วเราก็ยังรอลุ้นครับรอลุ้นเหมือนกับถูกหวยอะทุกวันที่สิบหกของทุกๆเดือนครับ ปี้นะ เจอไพ่ใบนี้ผมอยากเชียร์ให้ปี้ฝากแบบหวังผลไง ฝากเงินแบบหวังผลไงเพื่อมันได้มาครับยกตัวอย่างก็จะมีอักษรเนาะแล้วมันถูกของสลากออมสินปุ๊บมันมีถึงเต็มที่ สิบล้านเลยนะครับคุณจริงๆนะแล้วถ้าใครมีเงิน ห้าแสน บาทนี่คือถูกทุกงวดงวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็เป็นไปได้ผมคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับ ดังนั้นผมขอขอใช้ว่าประสบการณ์ ผมแล้วก็การทำงานเอ้ยการทำนายนะในครั้งนี้ครับขอเป็นช่องทางแนะนำดีกว่า เชื่อหรือว่าบ่เชื่อผมก็ได้ผมไม่ได้จุให้ได้งมงายแต่นี่คือผมได้พยากรณ์ไว้นะในการเก็บเงินครับถ้าท่านมีวิธีการเก็บเงินของราศีท่านให้มันมากกว่านี้ก็แล้วแต่แต่วิธีแบบเนี้ยที่ผมอู้ไปสามวิธีนี้ครับเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่ผมพยากรณ์ไว้สำหรับราศีนี้ค่อนข้างที่จะเก็บเงินได้อยู่นะครับอันนี้ต้องขอบอกว่าจากพยากรณ์ด้วยตัวผมเอง นะครับแล้วก็จากข้อมูลที่ผมหามาด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือการพยากรณ์การเก็บเงินของราศีมังกรในปีนี้นะถ้าใครเก็บเงินมาได้อย่างไรหรือว่าช่องทางเงินมันออกทางด้านไหนก็ลองแก้ไขกันดูแต่หลักๆแล้วไอ้สองช่องทางนี่แหละครับโอเค เจอกันครับชอบใจกันอย่างไรเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับราศีนี้เก็บเงินให้อยู่ครับขอบคุณครับ